มีคนเล่าให้ฟังแล้วค่ะ บอกว่ายิ้มไม่เหมือนนางเอกนะฮะ หนูก็ ยิ้มของหนูแบบไหนคะ ก็ มันก็เป็นมุมมองของแต่ละคนค่ะ ก็ว่าเขาไม่ได้
เซ็งไหม
ไม่หรอกค่ะก็ มันก็มีทุกวันแหละค่ะ บางวันก็อาจจะแบบอ่านไม่ทันด้วยซ้ำแล้วแบบก็ลืมไป แต่เริ่มชินแล้วอะค่ะ
รู้สึกดีใจไหมครับที่พี่ไมค์ออกมาปกป้องเราอะไรเงี้ยคอมเมนต์ตอบเราอะไร
<laughs> อ่ะอันนี้ก็มีคนให้ดูเหมือนกันค่ะ ก็น่ารักดีก็พี่ไมค์ก็ เป็นพี่ชายคนหนึ่งที่แบบ nice มากเลยค่ะ ก็มีคนมาปกป้องก็ดีค่ะ แต่ จริง ๆ แล้วก็พยายามไม่คิดเรื่องแบบใครมาคอมเมนต์เพราะว่ามันเป็นแบบโซเชียลมันเป็นอะไรที่แบบกว้างมากอะค่ะ บางทีคนเขาก็อาจจะมาคอมเมนต์นู่นนี่นั่นบ้างอะไรบ้าง แต่หนูก็ไม่ค่อยซีเรียสเท่าไหร่ถ้ามีคนแบบเอากล้องมาถ่ายแบบนี้หนูเป็นคนที่เก๊กหน้าไม่ค่อยได้สรุปแล้วหนูก็จะ
เออ
แบบเนี้ยค่ะ แต่ก็เริ่มดูแล้วล่ะค่ะ เอ๊ะ รูปนี้เราสวยไหม เอ๊ะ ไม่ได้แต่งหน้าเอาเปิด 360 ไป retouch รูปนิดนึงอย่างงี้
เราชินแล้วไหมคะกับคนที่แบบมาคอมเมนต์เราแบบว่า
อืม <laughs> หนูว่ามันไม่มีวันที่จะชินเลยแบบที่คนมาแบบมาคอมเมนต์แรงๆ แต่ก็หนูว่ามันก็เป็นเรื่องปกติค่ะ ก็พยายามมันก็เป็นบทเรียนที่ดีค่ะ ต่อไปนี้หนูจะพยายามอัปโหลดรูปที่แบบสวยๆ <laughs> พี่ไมค์เรียนคณะเดียวกับหนู แล้วก็ บางวิชาหนูก็ไม่ได้ลงเรียนพร้อมเพื่อน ก็เลยจะไปเรียนกับรุ่นน้อง ก็จะได้เรียนกับพี่ไมค์ <laughs> ใช่ค่ะ ก็แบบเจอกันที่มหาลัยเกือบทุกอาทิตย์อะค่ะ ก็สนิทนะคะแบบน้องสาวพี่ไมค์เป็นแบบเพื่อนสนิทหนูคนหนึ่ง
ว่าถูกจับโยงไหมว่าจริง ๆ แล้ว มีความสัมพันธ์ลึกซึ้ง
<laughs> อันนี้ไม่ค่ะ เพราะว่า นานๆทีจะเจอพี่เขาแบบไม่ได้ทำงานแบบตอนที่ไปเรียนก็คือเรียน แล้ว พี่เขาก็ไม่ได้จีบหนู หนูก็ไม่ได้ <laughs> เออ
ฟันธงว่าพี่น้องแน่นอน
ใช่ค่ะใช่ค่ะ